เดี่ยว 13 เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือก่อนหน้านี้นะฮะทางเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศให้อำนาจกระทรวงการคลัง สามารถทำเรื่องกู้เงินกับรัฐบาลญี่ปุ่นได้ในช่วงวิกฤตการณ์โควิด -19 นะฮะวงเงินเนี่ยก็คือ 13,000 ล้านบาท ทีนี้เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าก่อนหน้านี้นะฮะในช่วงโควิด -19 เนี่ยเอาละรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีเงินให้ก้อนหนึ่งเพื่อมาช่วยเหลือเยียวยาประเทศต่างๆที่ประสบปัญหาเศรษฐกิจและก็เรื่องของประชาชนในช่วงโควิดที่ผ่านมาพูดง่ายๆนะฮะว่ามีเงินให้แต่ละประเทศนั้นกู้เพื่อวันหนึ่งเนี่ยจะได้มีการสานสัมพันธ์กันต่อไปและก็มันเป็นผลดีกับเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนั้นๆและก็โลกใบนี้อีกด้วยนะฮะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือประเทศไทยตอนแรกเนี่ยประเทศไทยก็จะใช้อำนาจตามพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังสามารถกู้เงินแก้วิกฤตโควิด -19 ได้วงเงินเนี่ยคือ 500,000 ล้านบาทก้อนกลมๆเลยนะฮะเราเนี่ยก็กู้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 ไปตลอดจนงวดสุดท้ายนะฮะเกือบเต็ม limit แล้วเนี่ยก็ไปกู้ญี่ปุ่นอีก 13,000 ล้านบาทนะฮะเซ็นสัญญากันวันที่ 2 และวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองนะฮะคนที่เซ็นสัญญาก็คือคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของเรานะฮะเซ็นเรียบร้อยแล้ว เงินจำนวนนี้ฮะ 13,000 ล้านบาทเนี่ยจะมีการผ่อนส่ง รัฐบาลตัวเราเองทุกคนนะฮะต้องผ่อนเฉพาะเงินนี้นะฮะผ่อนไปอีก15 ปีนะฮะไปถึงปี 2580 นะครับระยะเวลาวิธีการผ่อนเนี่ยผ่อนปีละ2งวด งวดวันที่ 20 พฤษภาคมกับวันที่ 20 พฤศจิกายนปีนึงเนี่ยผ่อน 2 งวดด้วยกันนะครับส่วนอัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างต่ำทีเดียวนะฮะคือญี่ปุ่นเขาให้ดอกเบี้ยคงที่ไปเลยเอาไปเลยนะฮะไปแก้โควิดเนี่ยดอกเบี้ยอัตราคงที่อยู่ที่ 0.01 ต่อปีเท่านั้นนะก็ถือว่าถูกมากๆก็ถามว่าไทยเนี่ยจะได้อะไรกับเรื่องนี้มองในมุมไทยก่อนไทยก็จะได้ connection จากญี่ปุ่นนะฮะคือเขาให้เงินมาเนี่ยก็เอาไปก่อนเพราะว่ามันถือเป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำและที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดมันฟื้นตัวพลิกฟื้นได้และอนาคตก็จะสามารถที่จะมาเสริมการค้ากันต่อไปความสัมพันธ์กันต่อไปได้ด้วยนะฮะในการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและก็การค้าการลงทุนต่างๆญี่ปุ่นก็มองเรื่องนี้เหมือนกันญี่ปุ่นมองว่าถ้าเขาเนี่ยให้เงินกู้ไปแล้วแต่ละประเทศนี่ไม่ใช่แค่ไทยนะให้คนอื่นไปให้คนอื่นไปเนี่ยวันหนึ่งถ้าเขาฟื้นตัวมาได้ก็เป็นคู่ค้าที่ดีต่อกันก็ได้นะฮะและที่สำคัญมันมีจุดประสงค์เรื่องของอำนาจทางเศรษฐกิจบางอย่างที่ญี่ปุ่นนั้นอยากจะเป็นเต้ยในเอเชียอยากไปจะเป็นเต้ยในพื้นที่เศรษฐกิจตลาดโลกก็จะมีเงินตัวนี้นะฮะมอบไปให้กับพื้นที่ที่เขาประสบภัยพูดง่ายๆคือพื้นที่ที่กำลังพัฒนาแหละฮะทีนี้ นี่คือสองฝั่งนะ ไทยได้ญี่ปุ่นได้ง่ายๆนะ มองดิวระยะไกลนั่นเองนะฮะ ส่วนคนไทยตอนนี้ต้องใช้หนี้เฉพาะญี่ปุ่นไปอีก 15 ปี งวดสุดท้ายนู่นจบปี 2580 อย่างที่ผมบอกไป ปัญหาก็คือนะฮะ ตัวเลข GDP หนี้สะสมหนี้สาธารณะที่เราเนี่ยจะต้องชดใช้กันต่อไป ตอนนี้มันแตะเพดานเกือบ 10 ล้านล้านบาทยังไม่ถึงนะ เกือบ 10 ล้านล้านบาทมันอยู่อีกนิดเดียวนะฮะ เพราะว่าถ้าเกินเพดาน GDP ไปเนี่ย อันนี้สุ่มเสี่ยงแน่นอนนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของหนี้ที่มันจะบานปลาย และมีปัญหาตามมาอย่างแน่นอนคำถามคือนะฮะ เฉพาะหนี้ของญี่ปุ่นเนี่ย 15 ปีแล้วยังมีหนี้อื่นที่สะสมที่คุณยังไม่รู้อีกนะ ที่เขากู้มาในช่วงโควิดไงที่จ่ายตังกันไปเนี่ยแหละฮะ ยังต้องจ่ายกันไปเนี่ยเรียกว่ามัน